อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BasherZ Channel นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Cookie Run Kingdom อีกเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้นะฮะเราจะมาทำการสุ่มหาน้องลาเต้กันนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะทำการเปิดพวกเศษๆไปก่อนนะครับ ก็ถือว่าเป็นการไล่ดวงนะฮะสำหรับเทคนิคของผมนะครับ โอเค เรามาดูกันนะว่าวันนี้เราจะได้คุกกี้ลาเต้กี่ตัวนะครับ ไปลองสุ่มกันเลย นี่ฮะ <laughs> โคตรจะเกลือนะครับ ก็เคลียร์เศษไปเรื่อยๆนะครับผม โอเค กดรัวๆครับ กดรัวๆ เฮ้ย เศษมาว่ะ เอาว่ะ อย่างน้อยเศษก็ยังดีนะครับผม อันไหนไม่ได้ก็กด next ข้ามข้ามรัวๆครับ <laughs> ไหนลาเต้มาหน่อย โอ้น้องไม่ออกเลยครับผม เฮ้ยเศษมาอีกแล้ว โอ้ ปกตินี่ผมเปิดไม่เคยได้เลยนะ เอาว่ะ มีแนวโน้มนะครับ มีแนวโน้มว่าเราจะได้ลาเต้กันนะครับวันนี้ ไปเปิดเศษรัวๆครับ ถือว่าเป็นพิธีไล่ดวงครับ ความซวยฮะ ออกไป ความโชคดีจงมา ไปฮะ เปิดทีเดียว 10 อันเลยดีกว่า จะได้จบๆนะฮะ พึบ อือหือ ไหนฮะ น้องลาเต้ไม่มีนะฮะ <laughs> มาโอเค ทีนี้เรามาล่าของจริงดีกว่านะครับ เมื่อกี้เราไล่ดวงไปแล้วนะฮะ ไหน แม่มดตาประกายไหม ประกายไหม โอ้โห ไม่ประกายฮะ จบแล้ว จบแล้ว skip รัวๆนะครับ skip รัวๆ โอเค เราไปลองอีกโล ไป ยังไง แม่มด ปิ๊งปิ๊งไหม โอ้โห ไม่ปิ๊งปิ๊งอีกแล้ว จะได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย โอ้โห อย่างเกลือฮะ กดออกเข้าใหม่ก่อนนะฮะ รีความซวยก่อนนะฮะ ไป กดสุ่มใหม่นะครับผม
เออ ตาเป็นประกายหน่อย มาดูกันนะว่าจะได้ตัวอะไร น้องลาเต้จะมาหรือเปล่า โอ้โห คอมมอน โอ้ จิ้งจอก จิ้งจอกนี่มารัวๆเลยนะ แม่มดมาเถอะ ตาประกายหน่อย โอ้โห สกิปเลยกัน โห เรทค่อนข้างยากเลยนะทุกคน ยากจริงอะไรจริงว่ะ ไป มาเถอะประกายหน่อย ประกายหน่อยแม่มด เออ เอาวะ ตาประกายวะต้องไปลุ้นอีก ขอเถอะจิ้งจอกอย่าออกเลย จริง ลาเต้มาสักตัวนี่ผมดีใจแล้วเอาจริง ไม่ลาเต้เอสเปรสโซ่ก็ได้วะยังดี อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ <laughs> จิ้งจอกอ่ะ ฮะ เห็ดเหรอ โอ้ย my god ได้แต่เศษอ่ะทุกคน โอ้สมุนไพร ก็ยังดีกว่าจิ้งจอกวะ เฮ้ย 3ตัวติดเลยเหรอ ใครวะเนี่ย อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ yes ลาเต้ทุกคน วู้ฮู้ ยอดไปเลย แคปก่อน เออ มันต้องงี้สิวะ เออ มันต้องอย่างนี้ ไอเราต้องออกก่อนนะ ออกก่อน ออกก่อน ออกก่อนแล้วกดใหม่ ตาประกายเถอะแม่มด ขอร้อง โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย skip เลยอย่างงี้ skip เลย ไป รอบสุดท้ายแล้ว ผมขอเถอะ ผมขอเถอะแม่มด เออ สวยงาม ขออีกสักตัวเถอะนะครับ ผมขอแค่นี้แหละ ขออีกสักตัวเถอะ 20,000 ของฉัน โอ้โห เหมือนจะได้ตัวเดียวแน่นอนนะ เอาละมาหน่อย มาหน่อย เออ สุดยอด 2 ตัว ได้อยู่ ได้อยู่ทุกคน สุดยอดไปเลยครับ เออ นึกว่าจะไม่มาซะแล้วนะครับ โอ้โห ก็ เป็นอัน จบนะฮะ กับการล่าท้าเกลือของน้องลาเต้นะฮะ ก็ เป็นอย่างที่ เราได้เห็นกันนะครับ ว่าก็ได้มา2ตัวนะครับ ก็ได้ epic มาทั้งหมด ได้ epic มาทั้งหมดน่าจะเป็นสมุนไพร1นะครับ แล้วก็จิ้งจอก2แล้วก็ เห็ด1ครับผม แล้วก็ลาเต้2ตัวนะครับ แต่รอบนี้ epic ผมออกค่อนข้างน้อยนะ เอาจริง ถ้าเทียบกับคลิปที่แล้วนี่ รอบที่แล้ว epic ออกเยอะกว่านะ แต่ก็ได้น้องลาเต้มาครอบครองนะก็ถือว่าเป็น mission complete นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะดองเพชรแล้วก็เดี๋ยวมาสุ่มหาน้องลาเต้กันใหม่นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ